สวัสดีครับ พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญเอียง ไม่ว่าจะเป็นพระบรมรูปเอียง หรือว่ารูปวัดเอียง เอียงหน้าเอียงหลัง เอียงน้อยเอียงมาก เอียงแบบไหนอย่างไร เอียงขึ้นเอียงลงเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับวันนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีนำเสนอ ตั้งแต่ รุ่นเก่า ถึงรุ่น ใหม่ นะครับรุ่นเก่าก็คือพระเศียรเล็กแบบหนา รุ่นใหม่ก็พระเศียรใหญ่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรัชกาล ที่ 9 นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็มีแต่รัชกาลที่ 9นะครับมีรัชกาลที่ 9นะครับมา ให้ข้อมูลทั้งสองรุ่น นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมไปเรื่อยๆเกี่ยวกับเหรียญแปลก นะครับวันนี้คลิปนี้ก็จะมา นำเสนอเหรียญเอียง ในรูปแบบ นะครับของ การซื้อขาย นะครับ กลุ่มไหนสนใจนะครับก็ทักทายเข้ามา ทักทายมาทางไลน์นะครับ เราก็จะให้ไลน์ท่านไว้ นะครับในคลิปนี้ ก็คือเบอร์ไลน์นะครับ 0826691762 นะครับ กลุ่มพระเศียรเอียง ก็ทักเข้ามานะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับรุ่นเก่าก่อนนะครับเกี่ยวกับเหรียญเอียงนะครับ นี่ก็คือ เหรียญรุ่นเก่านะครับปี 2540 นะครับ แบบรุ่นเก่านะครับ ปกตินะครับเหรียญเอียง เหรียญปกติ ด้านก้อย รูปวัดจะทิ่มลง อย่างนี้นะครับ แล้ว ทางช่องสมาคมก็มีวิธีการให้เพื่อนๆได้ดู พระบรมรูปเอียง หรือในหมู่นักสะสมเขาเรียกว่า พระเศียรเอียง นะครับ ก็ไปดูด้านหลังนะครับ เอียงมากเอียงน้อยแบบไหนเอียงขึ้นเอียงลงยังไง นะครับ เอียงประมาณนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ เอียงประมาณนี้นะครับ ราคาก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 บาทสำหรับช่องสมาคมชาแนลจะแบ่งปัน สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับทักเข้ามา รุ่นเก่าเราก็มีอยู่ รุ่นนี้มีอยู่3เหรียญ รุ่นเก่า นะครับ มีอยู่3เหรียญ นะครับเหรียญ38 1เหรียญแล้วก็402เหรียญ นะครับพระเศียรเล็ก รุ่นเก่า ต่อไปนะครับก็มาดู นะครับรุ่นพระเศียรใหญ่ ปี 2565 ไอ้56นะครับขออภัย นะครับ ก็ไปดูด้านพระเศียร ด้านพระบรมรูป นะครับ เอียงเท่ากัน ประมาณเดียวกันเลยกับเหรียญ เก่าเมื่อกี้นะครับ รุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ20 บาท นะครับ นี่คือ พระบรมรูปเอียง นะครับต่อไปก็มาดูวัดเอียงบ้าง นะครับ วัดเอียงจะเป็นอย่างไร นะครับ เหมือนเดิมนะครับด้านหน้า ปกติจะตั้งอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนไปด้านหลัง ครับนี่คือวัดเอียง นะครับวัดเอียงประมาณนี้ก็อยู่ที่20 บาทต่อเหรียญ สนใจทักเข้ามานะครับสมาคมชาแนลยินดีแบ่งปัน นะครับมีอยู่ ทั้งหมด10เหรียญ นะครับ เหรียญรุ่นเก่าเมื่อกี้เราลืมให้ดูพระเศียร ไอ้รูปวัดนะครับลืมให้ดูรูปวัดเอียง นะครับ รูปวัดเอียงนะครับ หมุนไปดูด้านหลัง อาจจะเร็วนิดหนึ่ง นะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่คือ เหรียญเอียงรุ่นราคา20 บาท เหรียญละ20 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับ 0826691762 นะครับมีอยู่3เหรียญ รุ่นเก่า แล้วครับสุดท้ายนะครับก็มาดูกาญจนา นะครับกาญจนานะครับ ปกตินะครับกาญจนาจะเป็นเหรียญที่ระลึก นะครับ เหรียญที่ระลึกเนี่ยจะ หน้าหลังจะขึ้นเป็นทางเดียวกัน นะครับ แล้วก็อยากรู้ว่า พระบรมรูป เอียงก็หมุนไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ นี่คือ พระบรมรูปเอียงหรือว่าพระเศียรเอียง แล้วก็มาดู กาญจนา ดูกาญจนาบ้าง กาญจนาเอียง นะครับ กับช่องสมาคมชาแนลนะครับยินดีแบ่งปันกลุ่มนักสะสมกลุ่มชอบกลุ่มซื้อขาย นะครับ สนใจเหรียญเอียง ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็น รุ่น15 บาทรุ่น20 บาทนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาจองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ